วันนี้พี่ติ๊กมีปลาแขยงจ้า ก่อนอื่นก็มาตั้งน้ำ นี่ปลาแขยงตัวใหญ่ๆ ไข่เต็มท้องเลยนี่ มีคนเขาเอามาขาย เขาวิสะ น้ำเดือดแล้ว เราก็มาใส่พริกแกง พี่ติ๊กใช้น้ำพริกแกงเผ็ด เพิ่มกระชายเข้าไปหน่อย ขาดไม่ได้คือน้ำล้างครก ใส่กระชายทุบๆเข้าไปเพิ่มความหอม น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาแขยงของเราลงไป นี่พี่ติ๊กใช้ 5 ตัว ครึ่งโล น้ำแกงกระฉุนไปหน่อย ปิดฝาเดือดให้ปลาสุกเลย แล้วก็มาช้อนฟองออกซะหน่อย ยังไม่ต้องคน ปรุงด้วยน้ำปลา ผงปรุงรสสักหน่อย แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายสักนิดหนึ่ง ชิม เยี่ยม เสร็จแล้วก็มาใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงสักหน่อย สีสันใส่ด้วยใบมะกรูดกับใบกะเพรา แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ แกงป่าปลาแขยงหรือว่าแกงเผ็ดก็ได้ หน้าตาโอเคเนาะ